4 โมงเย็นของวันที่ 2 ตุลาคม 2562 ตำรวจโรงพักหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์พุ่งเข้าชนกับรถยนต์กระบะอย่างแรงครับ เป็นเหตุทำให้คนขับบิ๊กไบค์กระเด็นขึ้นไปนอนเจ็บอยู่บนหลังรถยนต์กระบะ จึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูจุดหนองไผ่ไปที่เกิดเหตุ บริเวณจุดกลับรถหน้าสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหนองไผ่ หมู่ที่ 3 ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ บนทางหลวงหมายเลข 21 สายสระบุรีหล่มสัก พบรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์สีดำแดงยี่ห้อ BMW ไม่พบทะเบียน สภาพล้มคว่ำได้รับความเสียหายยับเยิน เศษชิ้นส่วนรถบิ๊กไบค์กระจายเกลื่อนถนน ใกล้กันนั้นก็พบรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้สีขาว หมายเลขทะเบียน กไก่ ททหาร 879 เพชรบูรณ์ สภาพช่วงกระบะหลังฝั่งคนขับ มีรอยถูกชนจนยุบได้รับความเสียหาย และมีผู้ขับขี่เป็นชาย เดินทางมาคนเดียวไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ส่วนคนขับรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์พบว่าหลังจากพุ่งชนรถยนต์กระบะอย่างจังก็เป็นเหตุทำให้คนขับกระเด็นหลุดออกจากรถบิ๊กไบค์ลอยขึ้นไปนอนอยู่ด้านหลังของรถกระบะได้รับบาดเจ็บที่ใต้คางและขาซ้ายผิดรูป รู้สึกตัวดีครับ ถามตอบรู้เรื่อง ทราบชื่อต่อมาคือนายปกนฉัตร สมคำ อายุ 25 ปี อยู่บ้านเลขที่ 41 หมู่ 13 ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งให้ข้อมูลกับทางตำรวจว่าออกเดินทางมาจากกรุงเทพ โดยมีจุดหมายปลายทางที่จังหวัดเพชรบูรณ์ จากการสอบถามคนขับรถยนต์กระบะเล่าว่าขณะที่ขับรถออกจากไฟแดงหนองไผ่ เพื่อจะกลับบ้านที่ตำบลวังโบสถ์ พอใกล้ถึงยูเทิร์นจึงเปิดไฟเลี้ยวขวา พร้อมทั้งชะลอความเร็วเตรียมกลับรถ ปรากฏว่าขณะนั้นได้มีรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ขับตามหลังมาด้วยความเร็วก่อนที่จะพุ่งชนเข้าบริเวณกระบะหลังฝั่งคนขับอย่างจัง จนตัวคนขับบิ๊กไบค์กระเด็นหลุดออกจากรถลอยขึ้นไปนอนได้รับบาดเจ็บบนหลังรถกระบะดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสอบสวนคู่กรณีทั้งสองอย่างละเอียดอีกครั้ง เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไป